สวัสดีจ้ามินิแซ่บเวอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยหม้อนี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้หม้อนี้เหรอ180,000ค่ะ
โอ้รวมอย่างอื่นหรือยัง
บวกไปแล้วค่ะบวกไปนิดหน่อยโอ้ยแซ่บนะคะหม้อนี้
โอ้โห อ๋อฮะ
หม้อนี้เป็นหม้อพิเศษเลยค่ะ
หม้อใหญ่ใหญ่เนาะ
โอ้ก็ดูคนที่
ว้าว อย่างนี้เหมาได้ไหมเนี่ย
ดูเจ้า ได้ดูเจ้าของที่ใหญ่ไหมเนี่ย
ว้าว
<laughs> คนใหญ่หม้อก็ใหญ่นะ
<laughs> อันนั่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 น เดี๋ยวอีเหมาเหมาแล้วอย่างนี้
แค่นี้แต่เดี๋ยวค่ะนี่ แล้วไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีจ้ามินิแซ่บเวอร์ มากินข้าวกันเร็ว เกาเหลาเนื้อเปื่อย ปลาแซลมอน พอ <coughs> อบปลาเสร็จ นึกอยากกินเกาเหลาเนื้อเอ๊ะยังไง อร่อยเลยจ้ะ <coughs> อร่อยจ้า <coughs> ร้านอยู่ตรงก่อลอยนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> กินน้ำกันเด้อ โอ้ ทีแรกคิดว่ามันจะไม่อร่อย เลยซื้อถุงเดียว ไม่แพงนะคะ ถุงละ60 บาท เลยทางรถไฟไปหน่อยอยู่ทาง ซ้ายมือ อาหารตามสั่งก็มีเยอะแยะส้มตำก็มีนะคะ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ แต่คนที่ขับทำนี่ชื่อเจ๊หงิม ใครต้องการอยากกินเกาเหลาเนื้ออร่อยเนี่ยไปได้เลยค่ะตรงเนี้ยที่เกาะลอยค่ะเกาะลอย อร่อยอร่อย กินกับเราเนื้อลืมปลาแซลมอนเลยโอ้ยนี่อย่างวะ อร่อยจริงๆ เพื่อนที่เกาะลอยเขาแนะนำ ชวนไปกิน อาหารเขาก็มีหลายอย่างนะคะเป็นยำข้าวผัดกะเพรากะเพราไข่ดาว อาหารเยอะเลยค่ะ ไปแวะเวียนได้นะคะ ร้านอยู่ติดถนนเลยค่ะ ลงจากทางรถไฟไปประมาณ คงไม่ถึง2 กิโล ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ใครต้องการก็เหลาเนื้อสุดแซ่บ <coughs> ไปเลยค่ะไปถึงไปถามหากันได้ร้านเจ๊หงิมค่ะ คนก่อลอยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ จะกินปลาแซลมอนที่แรกเจอนี่อร่อยเลยปลาแซลมอนเอาไว้ก่อน เอาแซลม่อนไว้ก่อน ก็แซ่บ รสแซ่บผักบุ้ง สุดยอดเลยเกาเหลาเนื้อ อันนี้เอาไว้กิน พรุ่งนี้ มันกินไม่ไหว คนกินก็ยังไม่มาค่ะ ว่าจะมาพรุ่งนี้ยายกินคนเดียวไม่ไหวหรอก <coughs> อร่อยมากๆเลยแซลมอนก็อร่อย แซ่บขนาด ถึกเลขบ่เนาะเมื่อวานถึกเลขบ่ ยายก็โดนกินไปแล้วงวดนี้ ลอตเตอรี่4 ใบก็ไม่ใกล้เลย2 ตัวหน้า3 ตัวหลัง2 ตัวล่างก็ไม่ใกล้ <coughs> โอ้อิ่ม คลิปนี้กับท่านนี่แหละเด้อ ดูสิ อย่าเจ็บอย่าป่วยรวยๆเฮงๆขอให้ แฟนคลับแฟนเพจ ที่น่ารักทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ จากใจมินิแซ่บเวอร์